Yes.
Yes, this this ticket give
Oh, is it?
Yeah.
Oh, right. Thank you, thank you, thank you, your present.
Yes, this ticket for present.
Oh, right. Oh, thank you. It's good. When we get the present?
ไม่เอาไม่มีละ เป็นมีละ เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกัน
เบื่อ
Is it the same
โอเค
Well, it doesn't happen because you won't be in the meeting. Well, nice and one.
ครับดีครับ
การใหญ่ กรรมการและรองผู้จัดการใหญ่ ประธานคณะกรรมการตรวจสอบ คณะกรรมการบริษัท ท่านผู้ถือหุ้น และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขณะนี้มีผู้ถือหุ้นที่มาประชุมโดยตนเอง และโดยหนังสือรับมอบฉันทะจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย นับรวมได้ สามสิบหกล้านหกแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อยสิบเก้า หุ้น โดยบริษัทมีทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อย ล้านหุ้น คิดเป็นเงิน หนึ่งพัน ล้านบาท ซึ่งเป็นทุนที่ออกจำหน่ายและเรียกชำระเต็มมูลค่าจำนวน สี่สิบห้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ หุ้น ดังนั้นสัดส่วนจำนวนหุ้นของผู้ถือหุ้น ที่เข้าร่วมประชุมคิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด ของหุ้นที่ชำระแล้วทั้งหมด จึงครบเป็นองค์ประชุมตามข้อบังคับของบริษัท คณะกรรมการของบริษัทที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้มีจำนวนทั้งหมด สิบห้า ท่าน รวมทั้งผู้บริหารระดับฝ่ายการเงินและบัญชี ฝ่ายการค้า ที่ปรึกษากฎหมาย และผู้สอบบัญชีจากสำนักสอบบัญชี ซี แอนด์ เอ บริษัทได้เปิดให้ท่านผู้ถือหุ้น ได้เพิ่มวาระการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี แต่ไม่มีผู้ถือหุ้นท่านใดเสนอมานะคะ บัตรลงคะแนนเสียงได้มีสิทธิออกเสียงลงคะแนน เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย และงดออกเสียงเพียงทางใดทางหนึ่งเท่านั้น จะแบ่งหุ้นเพื่อลงคะแนนเสียงเป็นหลายทางไม่ได้ โปรดกาช่องตามความเห็นของท่าน หรือตามที่ได้รับมอบฉันทะ พร้อมทั้งลงจำนวนหุ้น และลงลายมือชื่อในทุกวาระ หากท่านกาหลายช่องและหรือไม่ลงลายมือชื่อ ทางบริษัทจะถือว่าบัตรนั้นเป็นโมฆะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว โปรดยกมือในวาระที่ท่านไม่เห็นด้วย หรืองดออกเสียง และส่งมอบบัตรลงคะแนนให้แก่เจ้าหน้าที่ของบริษัท เพื่อสรุปการลงคะแนน ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญประธานในที่ประชุมกล่าวเปิดประชุมค่ะ
ขอบคุณมากนะ วันเนี้ยที่ บริษัทประชุมแห่งนี้คงมา ดีมากๆแล้วทุกคนหน้าตาสดชื่นผมก็ดีใจมาก <laughs> นั่น ครบเวลาของขอปิดประชุม
ขอบคุณครับท่านประธานครับก็ ขออนุญาตดำเนินการประชุมแทนท่านประธานนะครับตามระเบียบวาระนะครับเรื่องที่คณะกรรมการเสนอพิจารณาก็จะเป็นระเบียบวาระตามที่ได้ส่งให้ท่านผู้ถือหุ้นแล้วนะครับ สำหรับระเบียบวาระที่หนึ่งนะครับพิจารณารับรองรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ รายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมปรากฏตามเอกสารแนบท้าย วาระการประชุมนี้ขอให้ที่ประชุมพิจารณารับรองนะครับแต่ก่อนที่จะพิจารณารับรองขอแก้เองเลยนะครับ มีอยู่ จุดหนึ่งนะครับที่ตรงวาระที่สามนะครับวาระที่สามในหน้าที่ห้านะครับในหน้าที่ห้า ห้าทับเจ็ดนี้เป็นวาระที่เกี่ยวกับ พิจารณารับรองงบดุลงบกำไรขาดทุนประจำปีนะครับ แต่มติไม่ทราบว่าท่านผู้ถือหุ้นจะมีข้อซักถามหรือว่าข้อ ความคิดเห็นเพิ่มเติมอื่นๆไหมครับให้กับทางคณะกรรมการ เชิญนะครับ ถ้าไม่มีก็ ก็คง วาระก็คงหมดตามนี้นะครับ เนื่องจากหมดวาระนะครับแล้วก็ ก็จะเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของคุณสถาพรนะฮะในในวาระการดำรงตำแหน่งครั้งนี้นะครับผมขอให้ที่ประชุมช่วยขอบคุณ คุณสถาพรในฐานะเป็นกรรมการประธานกรรมการตรวจสอบนะครับให้กับเรามาตลอดเวลาห้าปี
วาระที่สี่ เห็นด้วย สามสิบหกล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพันสิบเก้า เสียง งดออกเสียง สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เสียง
ครับสำหรับวาระอื่นๆก็เป็นการลงคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับก็คงตามนี้นะครับเชิญท่านประธานปิดประชุมครับ
ผมต้องขอบใจท่านผู้ถือหุ้นทั้งหมด อุตส่าห์เสียเวลามา เสียเวลามาตั้ง สองชั่วโมง ขอบใจมากขอบใจมากแต่ไม่มีเงินปันผลตั้ง หลายปีอันเนี้ยเสียใจหน่อยนี่เลย
อย่าย้ำเตือน
ครับครับ ขอขอบคุณมากนะฮะผมขอปิดประชุมครับ